สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง M camping trip and car นะครับผม วันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิว ตะเกียง Barebones Railroad กันนะครับ แต่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการถอด เพื่อที่จะทำความสะอาด โป๊ะของผมนะครับ เพราะว่าโป๊ะของผมตอนนี้เป็นฝ้าครับ ก็เกิดจากความชื้นนะครับ ที่ว่าเราไปเปิดฝนตกแล้วเกิดอาการชื้นนะครับ ก็ได้ ใจกล้า เรามาลอง ถอด กันดูนะครับ ครั้งนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ลองใจกล้าดู แต่เขาบอกว่าถอดได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดตัวนี้กันนะครับ ก่อนจะไปถอดนี้ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง M Camping Trip and Car ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการถอด Barebones Railroad ด้วยนะครับ ต้องกล้ามากเลยนะครับ คืออันดับแรกเลยก็คือเราถอดฝามันแน่นอนครับ เอาตอนนี้ ก็ลองถอดฝาดูนะครับ ถึงฝานี้มันจะมีซีล อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นเกลียวปิดหัวนะครับ ส่วนตัวนี้ ทาง Barebones เขาก็ได้ติดเหมือนเป็นคล้ายๆซิลิโคนสีดำนะครับ ก็ติดมารอบๆด้านบนโป๊ะนี้นะครับ ก็คือตัวตัวนี้ ด้านบนนะครับ เราก็ทำการเอาออกนะครับ ดึงซิลิโคนออก ให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อที่ เราจะถอด ฝาตัวนี้ขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นฝาอยู่ อุปกรณ์มีไม่กี่อย่างครับ จะมีหัวแรง แล้วก็มีกาวซิลิโคนนะครับ มีผ้าแล้วก็มี ที่ถอดน็อตอเนกประสงค์นะครับ เป็นชุดเล็กๆ ก็ดูเป็นสี่แฉกนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะมาถอดตัวนี้กันนะครับ ก็จะเป็นฝาเราสามารถ มันจะลื่นๆหน่อยนะครับ ครับ เราถอดฝาขึ้นมา ส่วนตัวนี้ก็จะมีน็อตสี่ตัวนะครับ ตัวเล็กๆ น็อตสี่ตัวนะครับ เราก็ได้ทำการขัน น็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็สามารถถอดได้แล้วนะครับ แต่มันยังติดสายไฟอยู่ นะครับ เดี๋ยว เราทำการปัดกี สายไฟนี้ออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น็อต ที่ผมแกะมาด้านบนนี้มันจะมีสี่ตัวนะครับ น็อตจะมีสี่ตัว โอเคครับ ระวังหายนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็พยายาม ใจเย็นนะครับ ในการทำ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ จะถอด หลอดไฟแอนดิสัน แล้วก็ฝาตัวนี้นะครับ เพื่อจะเอาผ้า ทำความสะอาดด้านในนะครับ ไม่รู้ว่า จะสำเร็จหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไป ลองทำดูครับ เดี๋ยวผมจะ ปัดกีนะครับ เอาสายไฟออกมาก่อน ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะมีบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ จำให้จำให้ดีนะครับ เนี่ยครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพราะว่า ตื่นเต้นมากเลยครับ โอเคนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการบัดกรีออกมาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้บัดกรีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตั้งตัวนี้ไว้ก่อน ชุดหลอดไฟเป็นดีสันนะครับ ส่วนฝาตัวนี้ มันจะมี กาวติดตามมุมเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็พยายามเอามือกดนะครับ เอามือนิ้วโป้งก็ได้ครับ ทั้งสองข้างซ้ายฝาครับ พยายามไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ ไล่กดออกไปเรื่อยๆครับ อย่าไปฝืนมากนะครับ โอเค ไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ฝาก็หลุดแล้ว ฝาหลุดเรียบร้อยนะครับ เราต้องทำการ เอาสายไฟ เข้าไปในในนี้นะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอดฝาออกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้แกะ Barebones Railroad เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ แกะเรียบร้อยแล้วของโป๊ะของผมเป็นฝ้านะครับ ดูนะครับ เพราะว่า ผมใช้เวลาตอน ฝนตกนะครับแล้วมีอากาศชื้น นะครับ ผมก็พยายามศึกษานะแต่ แต่แต่ไม่แต่ไม่มีเลยนะครับ ที่ว่าใครลองลองแกะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะหาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยลอง ลองทำดูนะครับ ลอง ใจกล้าลองทำดูนะครับ ก็ ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะยากนะครับ แต่อุปกรณ์มีไม่ไม่กี่อย่างนะครับที่ ที่เราต้องเตรียม โอเคครับ เดี๋ยวผมใช้ผ้าเช็ดดูครับว่ามันจะ อ่า แววหรือเปล่า ก็พยายามทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ นะครับ เราก็ ขั้นตอนที่ยากเราก็ผ่านพ้นไปแล้ว ก็พยายามทำช้าๆนะครับ เพราะว่าเราก็กลัวจะแตก แต่ก็ระวังโป๊ะด้วยนะครับ ถ้าเรา ทำรุนแรงมันอาจจะโป๊ะแตกก็ได้นะครับ ดูโป๊ะเริ่มแววแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการอัดผ้าเข้าไปนะครับ พยายามระวังตัวสวิตช์ด้วยนะครับ สวิตช์ของเราพยายามอย่าไปถูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ บัดกรีออกแล้ว เดี๋ยวขั้วบวกขั้วลบจะไปโดนนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ยังไงก็ รอชมให้จบคลิปนะครับ พยายาม โอเคครับ โอ้ย เป็นไงครับ ใสขึ้นไหม ใสขึ้นไหมครับ ใสขึ้นมาแล้วนะครับ จากปกติที่ผมเปิดให้ดูตอนแรกนะครับ เป็นฝ้า เวลาเราเปิด ครั้งแรก มันจะไม่เห็นหยดน้ำนะครับของโป๊ะ จริงๆแล้วแบบัวมันจะเห็นหยดน้ำนะครับของโป๊ะ ซึ่งสวยมาก แต่ก่อนหน้านี้คือมองไม่เห็นหยดน้ำของโป๊ะเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือเห็นหยดน้ำแล้ว โอเคครับ ก็ เสร็จเพียงเท่านี้ ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ก็ ระวังหน่อยนะครับ โอเค ดับแรก ลองดูให้ดีนะครับ เอาสายเข้าไปก่อน โอเคครับ สายต้องเอาเข้าไปข้างในนี้ก่อนนะ แล้วก็เราไม่ต้องยิงกาวเลยนะครับ ผมว่าแค่แบบนี้ก็แน่นละ เนี่ยครับ แน่นละ ก็กด นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าแน่นหนา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ มาบัดกรีกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เสริมตะกั่วนิดหน่อยนะครับ เพื่อ ให้ง่ายต่อการบัดกรีง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ดูให้ดีนะครับ มันจะเขียนว่า แอล อี ดี บวกกับลบครับ ยังไง ถ้า สีแดงก็คือบวกนะ สีดำก็คือลบ ตอนนี้เราบัดกรี จะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวหาผ้ารองหน่อย โอเคนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้จะยากหน่อย ในการบัดกรี ถ้าเพื่อนๆจะทำนี้ ลองผมแนะนำให้มีครีม ปักแหลมๆนี้นะ ช่วยจับในการบัดกรีนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะ ยากมาก แล้วก็กลัวมากเลยครับ จะลองเปิดดูนะว่าติดหรือเปล่า โอเค ติดครับผม นี่ครับ ติดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เช็ดข้างนอกให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการใส่น็อตก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขันเสร็จเรียบร้อยนะ การเช็ด นะครับ เป็นรอยนิ้วมงนิ้วมือ นะครับ เช็ดให้เรียบร้อย เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าเป็นฝ้านี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าต้องทำยังไง โอเคครับนี่ก็เราก็ เช็ดได้ สบายๆเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยใส่น็อตเรียบร้อย ทำการเทสอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับติดครับ ปิดครับ คราวนี้ก็ปิดฝา ยิงซิลิโคน นี่ครับ ซิลิโคนก็นิดเดียวนะครับ ดูนะครับ ให้ลงขอบ ให้ลงขอบตัวนี้นะครับ สวยไหม โอเคไหม ครับ ปิด จะมียางอยู่ด้านบนนะครับ ยางอยู่ด้านบน โอเคครับเสร็จเรียบร้อย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้ ได้เราได้ทำการ เสร็จเรียบร้อยนะครับในการถอดโป๊ะเพื่อที่โป๊ะที่เป็นฝ้านะครับโป๊ะตะเกียง Barebones Railroad นะครับเป็นฝ้าก็ได้ทำการแกะทำความสะอาด เรียบร้อยนะครับกลับมาใสเหมือนเดิม ก็ยังไงก็ จบคลิปนี้ก็ยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง M Camping Trip and Car ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ หาคลิปวิดีโอดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ M Camping Trip and Car นะครับผม เสร็จแล้วการถอดโป๊ะ ตะเกียง Barebones Railroad นะครับ โอเคครับ เอาฝากนิดนึงครับก็คือมีซิลิโคน มี ไขควงอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีหัวแรง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ มีครีมเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครนิ้วเล็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ผ้าเช็ด นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว Railroad Barebones Railroad เฮ้ บ๊ายบายครับผม